ถ้าเฮามั่นใจว่ายิ่งสมัยทุกมื้อนี้เฮาถือโอกาส มีโอกาสได้อาศัยสื่อสารโลกโซเชียล เป็นเวทีได้แสดงออกของพระสงฆ์องค์เณรเฮานะ ในยุคนี้ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะ คอยทำไป คอยศึกษาไป เฮาบ่ได้ การทำเรื่องเทคโนโลยีม่วนก็บ่ได้ไปร่ำไปเรียนไปเข้าคอร์สนั่นคอร์สนี่ อบรมทำ YouTube อิหยังของเขาดอก อาศัยจำเอา ศึกษากับผู้เพิ่นเป็นแหน่ คนใกล้ชิดครูบาอาจารย์แหน่ก็มาเฮ็ดฝึกฝนด้วยตนเอง คือสิทธะมันเฮ็ดไปนี่ล่ะ เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาในอีกรูปแบบหนึ่งนะ คอยทำไป คนสิเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง คนสิเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็บ่เป็นหยัง ทำไป บางคนบางท่าน เกิดมันมีวาสนาต่อกันเกี่ยวข้องกันก็สิได้มาเบิ่งได้เห็นก็สิได้เป็นข้อคิด ได้ฉุกคิดได้พิจารณายามได้ขอฟังขออรรถขอธรรม นี่ก็สำคัญคือกันเด้ เรื่องของมื้อนี้ก็ได้นะ จั่งว่าถ้าเฮ็ดไปมีเป้าหมายหวังอยากให้มันคนเข้ามาเบิ่งหลายๆ คนเข้ามายอดวิวหลายๆ ถ้าบ่เป็นไปตามเป้าหมายก็น้อยเด้ละบาด แต่ไปเจอคอมเมนต์หนักๆเข้าไปก็น้อย ของพวกนั้นเฮาก็ต้องรู้จักว่ามัน จักมันมีคุณธรรมในใจหรือบ่นะ ก็บ่ได้ไปประเมินผู้นั้นผู้นี้ดอกนะ คนสมัยคู่มื้อนี้ มันจำมาเว้าหลายแต่เด้ธรรมะ จำมาเว้า ลอกมาฟัง ลอกมาเว้า จำมาคิดนะ ธรรมะที่เกิดขึ้นจากจิตจากใจนี่ ครูอาจารย์เพิ่นจั่งว่าเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัตินี่ มันบ่มีต้นมีปลายเด้ <laughs> เกิดขึ้นยามใดเว้าไปยามนั้น เว้าเรื่องในจิตของเจ้าของนี่นะ ออกมาเป็นภาษาคำเว้าสู่กันฟังนั่นนะ เว้าเรื่องสัญญาจำความเปลี่ยนแปลงของกายเฮานี่ มาเป็นภาษาคำเว้าออกสู่กันฟังนั่นนะ กายมัน ยามมันเกิดโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้านี่มันเป็นจั่งใด จิตใจมันเป็นจั่งใด กายมันเป็นจั่งใด มันอ่อนแอท้อแท้ส่ำใด มันเกิดความเหนื่อยหน่ายมาเป็นจั่งใด ได้ยินเขาเว้าเรื่องบ่ดีใส่ตัวใส่ตนเจ้าของเป็นจั่งใด พิจารณาเบิ่งเข้าไปถึง ถ้าเฮาพิจารณาเข้าใจ โอ้ย มันเป็นจั่งซั้น โลกนี้เป็นอยู่แบบนี้เลย บ่แม่นมีเฮาก็จั่งมานินทาเลย โลกนี้เป็นอยู่แบบนี้นะ เพิ่นบ่ไอ้ เป็นเฮาสิเกิดบ่เกิดก็ซ่างเป็นอยู่แบบนี้ เฮาก็เลยมาเรียนรู้ของม่วนนี่ล่ะ เรียนรู้เพื่อหยัง เรียนรู้ให้มันบ่ไปทุกข์นำคำเว้าคน บ่ไปทุกข์นำความคิดคนนะ ไผจะคิดจั่งใดก็เว้าไปจั่งใดก็เรื่องของเขา บ่แม่นเรื่องของเฮานะ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเฮาคิดเป็นบวก มันดีเลยบาด คำติฉินนินทา คำให้ร้ายป้ายสีผู้อื่นที่เขาสาดเสียเทเสียใส่เฮานี่ ส่ำกันกับกระจกเงาที่เขามีไว้ส่องเบิ่งเจ้าของหั้นนะ ส่องเบิ่งยามแต่งเนื้อแต่งตัว ให้เบิ่งความเรียบร้อย ส่องเบิ่งยามบาดแผล มองบ่เห็นก็อาศัยส่องกระจก ทายาทาหยังหั้นนะ ถ้าเฮาคิดดีๆเนี่ย โอ้ย อนุโมทนาสาธุ ขอบคุณนะครับ ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ว่าซั่น ที่อุตส่าห์ตำหนิฉัน ฉันจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง ถ้ามันเป็นคือเขาว่า เฮาก็รีบปรับปรุงซะนะ ถ้ามันบ่เป็นคือเขาว่าก็บ่เป็นหยัง เฉย คือสมัยตะกี้ไปบิณฑบาตเด้ ผู้บิณฑบาตนำก้นก็ว่าเฮา หมานี่หากินบ่ถูกทางเว้ย หมานี่หากินบ่ถูกทางเว้ย เขาว่า <laughs> ตัวก็คลำเบิ่งก้น ตัวบ่มีหาง เอามันตาลายตัวพระนี่ <laughs> ใจก็สบายไปนะ นี่คืออินทรีย์เฮามันพร้อม มันแข็งแกร่ง มันบ่มีหม่องใดอ่อนแอนะ มันก็เลยบ่ได้สะทกสะท้านม่วน แต่ว่าการรักษาอินทรีย์ให้มันเข้มแข็ง แข็งแกร่งอยู่ตลอดที่มันสำคัญ นี่ล่ะ เฮาจึงฝึก ถ้าเฮาอยู่แบบนี้ได้ก็สำบายแหละนะ อยากบอกให้เฮาก็ว่าไป คนบอกให้เฮามันบ่เจ็บบ่ปวด แล้วเขามาตีมาฆ่าเฮาได้ อยู่สบายไป เฮากินข้าวแซ่บนอนหลับเฉย ผู้มันเว้า ผู้มันเกลียด มันโกรธเฮาเนี่ย มันยังสิทุกข์ลำบากกว่าเฮา ว่าซั่นซะ ความโกรธที่มัน โอ้ย มันคับแค้นในใจซะเลย มันโกรธ มันเกลียดมานี่ สีหน้า สีตา น้ำเสียง การเว้า การจานี่ โอ้ย มันเปลี่ยนแปลงไป ท่วงท่าลีลา มันเที่ยงไปเบิดแล้ว เครียดให้กันนะครับ จ้อนสิ้นพุ้นแหล้วเนาะ แม่ใหญ่ตึงเนาะ <laughs> ชืบตีนต่ำๆ พุ้น <laughs> เพิ่นยังว่านั่น ถ้ามีอาการจั่งซั้น เพิ่นอยากเห็นยักษ์ ไปส่องมันกระจกตอนมันเป็นแบบนั้นนะ สำคัญเลย เรื่องของเฮาปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติธรรมนี่ครับ เอาเพื่อมายับยั้งลดละมวลหมู่นี้ล่ะ มันเป็นอันตราย พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า บ่แม่นฟังธรรมะให้มันถืกใจเจ้าของได้ ธรรมะนี่บ่ถืกใจไผเลย มันเป็นไปตามสภาวะที่ทรงไว้ เรื่องของมวลธาตุขันธ์ รูปขันธ์ นามขันธ์เฮานี่ล่ะ เบิ่งไป